นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
โดย นิติพลคลินิก สนับสนุนโดยวิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง Superstar College of Asia Latitude Condo a b a c บางนา Fish Oil จากเมกา ไทยประกันชีวิต
ตอนนี้ถึงคิวของขวัญใจไทยแลนด์คนต่อไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับที่หนึ่งเฟิร์สครับ
ออร่า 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 คุณมีออร่าไหม มาถึงหนุ่มเท้าไฟ เต้นจนไฟแทบลุกเวที รอยยิ้มมัดใจสาวๆ ลักษณะโครงหน้าละม้ายคล้ายคลึงกับมาริโอเมาเลอร์ แต่ถ้าสังเกตให้ดีๆแล้ว คิ้วเข้มๆของหนุ่มคนนี้ จะคล้ายกับน้องชายฝาแฝดของดรขวัญใจ ก็คือณเดชน์คุกิมิยะ ส่วนดรขวัญใจเป็นนรกอายิโนโมโตะ แต่เมื่อไหร่ที่เอาหนุ่มสองคนนี้ทั้งมาริโอและณเดชน์มาเขย่ารวมกันสักประมาณครึ่งปีเขย่าไปเรื่อยๆเขย่าไปเรื่อยๆนั่นแหละคือหนุ่มเฟิร์สที่หนึ่งของเรานี่เองหล่อจุงเบย
เอางี้ค่ะดรขวัญใจทำการเปิดประตูให้น้องเฟิร์สออกมาเลยค่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีอีกครั้งครับเฟิร์สทีหนึ่งนะครับ
วันนี้เตรียมอะไรมาเพื่อพี่ดูบ้าง
วันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะมีหักมุมครับ
เหมือนไหม
เหมือนมากครับวิธีการพูดเสียงอะไรเงี้ยฮะท่าทางเหมือนโอมาก
ค่ะ เดี๋ยววันนี้แหละจะมาพิสูจน์กันว่าน้องเฟิร์สมีเอกลักษณ์เป็นตัวของตัวเองหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
ครับผม ขอเสียงทุกคนหน่อยครับมา Yeah. One two three นี่เธอรีบร้อนไปหรือเปล่าที่อยากจะเจอรักแท้แค่เจอกับเขาคืนแรกก็ love at first night เธอบอกว่าเขาชวนไปต่อแต่อยากจะตามคู่ไป ออกตัวอย่างนี้ไม่แรงเกินไปหรือไง Baby แบบว่า are you crazy มีนะ Are you too fast too serious yeah. Baby แบบว่าแต่เบรกสักนิดเถอะนะอยู่กับคืนนี้แล้วค่อยคิดให้ดี นี่มันที่พาดีเอาไว้ให้เต้นเต็มที่ไม่มีรักแท้ที่นี่ระวังนะเธอจะต้องนี่มันที่พาดีเอาไว้ให้เต้นเต็มที่ไม่มีรักแท้ที่นี่ Don't fall in love in the night. Hey. Baby แบบว่าไม่น่า Too fast too serious yeah. Baby crazy too fast too serious yeah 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 oh oh no no yeah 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 นี่มันที่พาดีเอาไว้ให้เต้นเต็มที่ไม่มีรักแท้ที่นี่ Don't fall in love in the night.
ขอเสียงดังๆด้วยนะครับ First ที่หนึ่งครับ
โอ้โห เปลี่ยนลุคไปในทันทีจากหนุ่มเกาหลี
เอาละครับพี่ก้องเชิญครับ
ในช่วงแรกของการ dance นะฮะแล้วก็พี่ว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่มัน create นะมันได้เห็นความ ผสมผสานหรือ contrast กันระหว่าง dance ที่เป็นสากล นะแล้วก็มาเป็นโขนหรือว่าเป็นการแสดงของไทย ซึ่งพี่ว่ามันเป็นการแสดงซึ่ง create มาก ๆ เลย ปัญหาอย่างแรกที่พี่ว่ามันเจอพี่เจอในการแสดงชุดนี้ ด้วยท่าเต้นของโชว์ในครั้งแรกที่เฟิร์สออกมาเต้นใน part แรกอะ่ะ คือครั้งแรกมันออกมามันโอเคมันดึงดูดพี่มันดึงพี่เข้าไปละ แต่พอไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยมัน มันไม่สามารถจะดึงพี่ได้ตลอดทั้งการแสดงทั้งโชว์ใน part นั้นน่ะมันยังไม่มีเสน่ห์พอจะดึงพี่ต่อได้อีกหรือเป็นเพราะว่า เฟิร์สไปมัวแต่ห่วงกับท่าเต้นที่ต้องประดิษฐ์ท่าเต้นให้มันดูเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นทำให้เกิดพลังหรือว่าความดึงดูดในการแสดงที่เป็นเสน่ห์มันยังไม่ออกก็ไม่รู้ พอมาปรับเป็นการแสดงแบบไทยสำหรับพี่ว่ามัน ยังธรรมดา
พี่ก้องจะให้ดังหรือดับครับ
First ดังหรือดับของพี่ไม่ใช่คำตัดสิน ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่พูดไป เอาไปกลับไปคิดและเป็นประโยชน์กับตัวเองวันนี้พี่ให้ First ดับค่ะ
ในทุกๆ สัปดาห์ที่ผ่านมา พี่แพมก็จะเห็นน้อง First เต้นแนว R&B ซะเยอะ แต่วันนี้เนี่ยเห็นเทคนิคใหม่ๆ ในการเต้นประกอบการร้องเพลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น locking popping หรือว่ามีท่า b-boy ถึงแม้ว่ายังทำไม่ perfect มากนะคะ แต่ว่าพี่แพมก็เห็นว่ามันมีเทคนิคใหม่ๆ ในการเต้นเสริมเข้ามาในเพลง Too Fast Too Serious เนี่ยนะคะ ส่วนใน part หลังพอหันหน้ามาแล้วเนี่ยใส่ชุดโขนนะคะ แล้วก็เป็นการเล่นโขนเนี่ย พี่แพมทราบมาว่าน้อง First เป็นคนคิดโชว์นี้เองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
น้อง First เป็นเด็กไทย เป็นเด็กวัยรุ่น เป็นเด็กสมัยใหม่ ที่ฟังแต่เพลงสมัยใหม่ แล้วก็ฟังแต่เพลงต่างประเทศ แต่น้อง First เป็นคนคิด ออกไอเดียเองว่าจะใช้การเล่นโขนประกอบการแสดง ซึ่งคงอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไว้ พี่แพมชอบในส่วนนี้ พี่แพมจึงให้ดังค่ะ
เอาละครับหนึ่งดังหนึ่งดับนะครับ
ก็จริงๆแล้ว คือด้วยลุคของน้องคือน้อง น้องก็รู้อยู่แล้ว ทุกคนก็ยอมรับอยู่แล้วว่าน้องคือเป็นคนที่หล่อหน้าตาดีนะครับผมแล้วก็แถมมีความสามารถในการเต้น นะครับผมแต่จากโชว์ที่พี่ดูเมื่อกี้นี่คือ ไม่รู้ทำไมว่าตั้งแต่แรกเนี่ยคือเริ่มมาแล้วสนุกจังเลย แต่พอยิ่งดูไปดูไปคือ กราฟ ยิ่ง drop ยิ่ง drop ยิ่ง drop แล้วแบบเรื่องของ beat ของ punchline ของคำที่สำคัญที่เราควรจะไปเน้น บวกกับการเต้นของน้องที่เต้นดีๆนะครับผมถ้าเกิดทำได้ตรงนั้นมันก็จะช่วยเสริมขึ้นมา แต่ตรงนั้นมันหายไป นะครับ แล้วก็จน twist มาเป็นโขนอันนี้ ซึ่งอันนี้ก็เห็นด้วยกับคุณแพมนะครับว่า เป็นคนที่กล้าแล้วก็ create มากๆ แล้วก็ดีครับที่รักษาวัฒนธรรมของไทยเราไว้ เพราะฉะนั้นพี่ให้ ดังครับ
ขอบคุณครับ ได้ดังจากคุณชาคริตนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องช่วยกันโหวตแล้วนะครับสำหรับน้องเฟิร์สทีหนึ่งของเราสำหรับตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเฟิร์สทีหนึ่งสักหนึ่งรอบเลยครับ ขอบคุณนะครับเฟิร์สครับ
แม่
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
สนับสนุนโดย นิติพลคลินิก ไทยประกันชีวิต กานิเย่เมน Charcoal Black Foam สาหร่ายทอดกรอบโอโนริ True Move H 3G Plus Nat B จาก Mega We Care Superstar College of Asia Latitude Condo A-BAC บางนา Palladium World Shopping U2Pay TV Ice LED บริษัท Master Ad จำกัดมหาชน
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์